จากในคาบเรียนที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าเราสามารถจำแนกสารได้โดยใช้สมบัติใดบ้างและในคาบเรียนนี้เราก็จะเลือกสมบัติความเป็นกรดเบสของสารมาใช้จำแนกสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะน้องๆเอาเป็นว่าเราไปศึกษาการจำแนกสารในชีวิตประจำวันโดยใช้สมบัติความเป็นกรดเบสกันเลยดีกว่านะคะ
เจมส์เป็นอะไรเหรอลูก ทำไมถึงทำหน้านิ่วคิ้วขมวดอย่างนั้นล่ะ
ผมกำลังทำการบ้านเรื่องความเป็นกรดเบสของสารอยู่นะครับ คุณครูให้ผมยกตัวอย่างสารที่มีสมบัติเป็นกรดเบสที่สามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันตั้งสิบอย่างแน่ แต่ผมนึกออกแค่ไม่กี่อย่างเอง ผมว่าสมบัติความเป็นกรดเบสของสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวเราสุดๆเลยอะครับพ่อ
แต่พ่อว่าสมบัติความเป็นกรดเบสของสารน่ะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราสุดๆมากกว่านะเจมส์
จริงเหรอครับพ่อ
ถ้าเจมส์ไม่เชื่อ งั้นเรามาลองพิสูจน์กันดูไหมล่ะ แค่ในเขตรอบรั้วบ้านเราเนี่ย พ่อรับรองเลยว่าลูกจะได้ตัวอย่างสารที่มีสมบัติเป็นกรดเบสสิบชนิดไปส่งคุณครูแน่ๆ มาเริ่มสำรวจที่ห้องครัวกันก่อนนะลูก สารที่ใช้ปรุงแต่งอาหารไม่ว่าจะเป็นผงชูรส ผงฟู น้ำมะนาว น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำปูนใส หรือแม้กระทั่งเกลือแกง ต่างก็เป็นสารที่มีสมบัติความเป็นกรดเบสทั้งนั้นเลยล่ะอ้อแถมสารบางชนิดก็มีสมบัติเป็นกลางด้วยนะ
โอ้โห มีสารที่ใช้ปรุงแต่งอาหารพวกเนี้ยมีสมบัติครบทั้งสามชนิดเลยเหรอครับพ่อ แล้วสารชนิดไหนมีสมบัติเป็นอะไรบ้างเหรอครับ
อืมแหมเล่นขอคำตอบกันง่ายๆแบบเนี้ยก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ตัวจริงสิเจมส์ พ่อว่าเจมส์ลองวิเคราะห์ดูเองก่อนดีกว่าว่าสารปรุงแต่งอาหารชนิดไหนบ้างที่มีสมบัติความเป็นกรดพ่อใบ้ให้นิดหนึ่งนะว่าสารที่มีสมบัติเป็นกรดน่าจะมีรสเปรี้ยว
ช่วงนี้ชี้แนะ
ถึงแม้จะทราบกันแล้วว่าสารที่มีสมบัติเป็นกรดนั้นจะมีรสเปรี้ยวแต่เราก็ไม่ควรทดสอบสารโดยการรับประทานนะคะน้องๆ เพราะสารบางอย่างอาจมีส่วนประกอบที่ทำอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ ดังนั้นหากน้องๆต้องการจะทดสอบความเป็นกรดเบสของสารก็ควรใช้กระดาษลิตมัสในการทดสอบนะคะ
สารปรุงแต่งอาหารที่มีสมบัติเป็นกรดก็คือน้ำมะนาว กับน้ำส้มสายชูใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ ส่วนสารปรุงแต่งอาหารที่มีสมบัติเป็นเบสก็คือน้ำปูนใส กับผงฟู ส่วนผงชูรส เกลือแกง และน้ำตาลทรายก็เป็นสารปรุงแต่งอาหารที่มีสมบัติเป็นกลาง
ว้าว แค่ห้องครัวที่เดียว ผมก็ได้ตัวอย่างสารตั้งหลายชนิดแล้วนะครับ เนี่ย เรารีบไปสำรวจส่วนอื่นของบ้านกันดีกว่าครับพ่อ
ได้สิลูก
เออ พ่อพาผมมาที่ห้องน้ำทำไมครับเนี่ย ห้องเล็กๆแบบนี้ก็มีสารที่มีสมบัติเป็นกรดเบสด้วยเหรอครับ มีสิเจมส์ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ น้ำยาล้างห้องน้ำนี่แหละ เจ้าน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยนะ เป็นสารที่มีสมบัติเป็นกรด ส่วนสารที่มีสมบัติเป็นเบสก็คือ สบู่แล้วก็แชมพูไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เรามาสำรวจกันต่อที่ตู้ยาดีกว่านะลูก
แม้แต่ยารักษาโรคก็เป็นสารที่มีสมบัติความเป็นกรดเบสด้วยเหรอครับพ่อ
ใช่สิเจมส์ยกตัวอย่างเช่นยาแอสไพรินที่เรากินเพื่อบรรเทาอาการปวดก็เป็นสารที่มีสมบัติเป็นกรด ส่วนยาที่มีสมบัติเป็นเบสคือยาลดกรดไงล่ะ คราวนี้ลองออกมาสำรวจนอกบ้านกันบ้างนะลูก
ผมว่าในสวนไม่เห็นมีอะไรที่น่าจะเป็นสารที่มีสมบัติความเป็นกรดเบสเลยนะครับ มีแต่ต้นไม้ต้นหญ้าทั้งนั้นเลย
เจมมองข้ามเจ้าสิ่งนี้ไปหรือเปล่าลูก
ปุ๋ยเนี่ยเหรอครับพ่อ
ใช่แล้ว ปุ๋ยนี่แหละที่เป็นสารที่มีสมบัติความเป็นกรดเบส ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ยแอมโมเนียมคลอไรด์เป็นปุ๋ยที่มีสมบัติเป็นกรด ปุ๋ยยูเรียเป็นปุ๋ยที่มีสมบัติเป็นเบส และปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตเป็นปุ๋ยที่มีสมบัติเป็นกลาง
ถ้าสังเกตดีๆ สารที่มีสมบัติความเป็นกรดเบสก็เป็นสารที่อยู่รอบๆตัวเราจริงๆด้วยนะครับพ่อ
ใช่แล้วล่ะลูก เอาล่ะ คราวนี้เจมส์ก็ไปทำการบ้านต่อให้เสร็จได้แล้วนะ
ครับพ่อ
เราสามารถนำสมบัติความเป็นกรดเบสของสารมาใช้จำแนกสารในชีวิตประจำวันได้ในกลุ่มสารที่ใช้ปรุงอาหาร สารทำความสะอาด ยารักษาโรค และสารเพื่อการเกษตรค่ะ